สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอด Line เข้ามาได้นะคะ ค่าครูแล้วแต่ศรัทธานะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้หกดาบ เจ็ดถ้วย เก้าดาบ Judgment The World The Fool สามไม้เท้า Emperor หนึ่งถ้วยแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ สิบไม้เท้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนคุยๆ หรือว่ามีคู่มีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ลักษณะเหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคนะคะ แต่ก็ไม่มากนะ มองว่าคุณกำลังพยายามที่จะ ปรับความเข้าใจกัน หรือว่ามีอะไรที่เป็นปัญหาที่คุณต้องเคลียร์ในช่วงเดือนนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความรัก ลักษณะเหมือนกับว่าความรักของคุณช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคครึ่งๆกลางๆนะคะ มีปัญหาหลายอย่างที่ต้องพูดคุยหรือว่า เคลียร์เจรจากันนะคะ ความรักช่วงนี้อาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะ แต่อันนี้มาดูซิอุปสรรคปัญหาเป็นเพราะอะไร มองว่าอุปสรรคปัญหาถ้าไม่คุณก็คนรักนะ อาจจะมีเสน่ห์มากมายนะคะ ก็เลยเกิดความเข้าใจผิด เพราะว่าเจ็ดถ้วยมีคนเข้ามาพูดคุย มีคนพบปะมากมายนะคะ เหมือนกับว่าคุณได้พบปะผู้คนมากมาย คนรักของคุณอาจจะหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจคุณได้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหนก็มีแต่คนรักชอบถูกใจอยากจะเข้าใกล้เข้าหานะคะ ก็อาจจะเป็นปัญหาระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามานะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้นะ คุณคิดว่าความรักของคุณน่ะต้องแบกรับปัญหาแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เหมือนกับว่าคุณน่ะคอยแก้ปัญหาเพียงฝ่ายเดียวนะ สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้คล้ายๆมีแต่ความเครียดอึดอัดกดดันนะคะ ต่างคนต่างฝ่ายอาจจะ ไม่ค่อยพูดคุยกันหรือว่าต่างคนต่างอาจจะมีอีโก้นะคะ คุณก็เลยคิดว่าคุณน่ะแบกรับปัญหาแต่เพียงผู้เดียว และคอยแก้ปัญหาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะคะ คุณอยากเคลียร์ปัญหาให้ได้ในเร็ววัน ส่วนอดีตที่ผ่านมาแน่นอน คุณอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างจากคนรักของคุณ แต่คุณไม่ได้รับคำตอบที่ดีจากคนรักนะคะ เหมือนกับว่าเขาหันหลังให้เห็นไหม เหมือนกับว่าคุณอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่าง แต่ถามเขาเขาก็อาจจะไม่บอกนะคะ เหมือนกับว่าผู้หญิงคนเนี้ย ยืนกอดอกต้องการคำตอบจากคนรัก แต่คนรักกลับหันหลังให้ แล้วก็ไม่มีคำตอบที่ดี หรือว่ามีความชัดเจนให้กับคุณนะคะ แสดงว่าอดีตที่ผ่านมานั้นมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาในปัจจุบันนะ ยังไม่สามารถสะสางหรือว่าเคลียร์ใจกันได้นะคะ ยังมีอะไรที่ค้างคาใจกันอยู่ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการต้องการความรักที่ดี มีความสุขสดใส มีความอุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อมบริบูรณ์นะคะ แล้วก็ต้องการความชัดเจน ความถูกต้องตามครรลองคองธรรมจากคนรักนะคะ ส่วนอนาคตมองว่ามีเรื่องต้องตัดสินใจนะ คุณยังลังเลและตัดสินใจไม่ได้อนาคตนะคะ เหมือนกับว่ามีทางเลือกเข้ามานะคะ ก็ไม่รู้จะเอายังไงนะ ลักษณะคุณยังลังเลนะคะ คุณมองไปทางด้านหลังนะ เหมือนยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งเหมือนกับว่า เลือกคนที่เขารักเราดีกว่า ทางเลือกที่สอง เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่ออนาคตนะคะ ทางเลือกที่สาม เลือกที่จะรักตัวเองนะคะ ทางเลือกที่สี่ เลือกที่จะ ยังรอคนรักนะคะ หรือว่ายังต้องการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ มันมีทางเลือกเข้ามาที่คุณและคนรักจะต้องตัดสินใจร่วมกันนะคะ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจคุณนะคะ แต่คุณก็ต้อง เลือกให้ดีนะคะ ต้องตั้งสติแล้วก็ใช้ ลางสังหรณ์ของตัวเอง พิจารณานะคะว่าเขาคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นเป็นคนดีแท้จริงหรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะว่าความรักนั้นจะต้อง ใช้เวลาแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่น ในตัวตนของคุณนะคะ แล้วคุณจะพบเจอความรักที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนสำหรับคนโสดนะคะ คนคุยคุยกัน ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถเคลียร์ใจกันได้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าให้โอกาสกันแล้วก็ให้อภัยนะคะ แต่ในหลายคนอาจจะมีปัญหาที่ต้องตัดสินใจร่วมกันนะคะ หรือว่ามีทางเลือกที่จะต้องตัดสินใจนะคะ แต่หลายๆคนก็ยังตัดสินใจไม่ได้ยังลังเลนะคะ เพราะว่าใจคุณยังรักแล้วก็ผูกพันกับคนรักของคุณนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวการรอคอยนะคะ รอแล้วรออีกนะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน ทะเลาะกันไป หันหลังให้กันนะคะ ไม่พูดไม่จาไม่ติดต่อ คุณก็ได้แต่รอให้เขาติดต่อกลับมาหรือว่ารอให้เขากลับมานะคะ ส่วน สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะ คุณวางแผนเอาไว้ว่าความรักคุณจะต้องมั่นคงนะคะ มีคู่ที่มีความเป็นผู้นำที่ดี มีความรับผิดชอบนะคะ แสดงว่าในหลายคนอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันนะ แต่กลายเป็นปัญหาในปัจจุบันนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะ คุณยังมีความหวังกับความรักในครั้งนี้นะคะ คุณอยากมีความรักที่ดีสุขสดใส รักเดียวใจเดียวเป็นหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันได้นะคะ นี่คือความหวังของคุณ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะ มองว่ายังมีความเครียด ลักษณะความรักของคุณอาจจะยังมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยังสะสางไม่เสร็จสิ้นนะ เพราะว่าลักษณะคล้ายๆว่าผู้ชายคนนี้เก็บกวาดใบไม้ แต่เก็บกวาดเท่าไหร่ก็ใบไม้ก็ยังหล่นอยู่นะคะ แสดงว่ายังมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ที่คุณจะต้องเคลียร์หรือว่าสะสางนะคะ ยังไงก็ขอให้ความรักของคุณในหลายคนอดทนอดกลั้นนะ ถ้าบางคนมีปัญหากันไปนะคะ ถามว่าคนรักจะกลับมาไหม มองว่าก็ยังมีโอกาสที่ดีนะ แต่เพียงแค่ว่า จะต้องหาเวลาให้กัน มีเวลาพูดคุยเคลียร์ใจกันนะคะ ต้องหันหน้าคุยกันนะ เพราะว่าช่วงนี้ความรักของคุณครึ่งๆกลางๆ ยังอยู่ระหว่างทางยังไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยให้สู้ๆต่อไปนะ เพราะว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนะ จากภาพไพ่ออราเคิลนะคะ ในหลายคนอ่ะอาจจะมีความแตกต่างเกี่ยวกับความรักนะคะ เหมือนขาวกับดำอ่ะ แต่ถึงจะแตกต่างยังไงก็ยังจับมือกันไว้นะ ลักษณะคนรักของคุณเขาก็ยังไม่ทิ้งคุณนะคะ เขาก็ยังมีความผูกพันกับคุณ แต่เพียงแค่ว่าอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ากันไม่ได้นะคะ ต่างคนต่างก็เลยอาจจะหันหลังให้กัน แต่ความผูกพันก็ยังมีอยู่นะคะ เขายัง รอคุณอยู่หรือว่ายังดูดูคุณอยู่นะ ยังมีความผูกพันกับคุณอยู่นะคะ ยังไงเขาก็ยังไม่ทิ้งคุณเลยนะคะ เพราะว่ามีภาพไพ่ของคนแก่สองคนนะ ก็ยัง เหมือนกับว่าปรับทุกข์ปรับสุขกันนะคะ ยังปรึกษาหารือยังสามารถเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ดี หรือว่าเป็นคู่ชีวิตที่ดีต่อกันได้ในอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีปัญหาแต่ก็ยัง สามารถที่จะพูดคุย หรือว่าปรึกษาหารือกันได้นะคะ เพราะว่าบางคนเหมือนกับว่า อาจจะคิดว่าตัวเองอ่ะมีความรักที่ไม่ดีแล้วก็ไปอิจฉาคนอื่นเขานะคะ ว่าทำไมคนอื่นเขา มีความรักที่ดีหวานซึ้งหวานแหววโรแมนติกนะคะ อย่าเอาความรักหรือว่าชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ เพราะว่าคุณก็ถือว่ามีคู่มีความรักที่ดีนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณน่ะ อาจจะมองเห็นคนอื่นเขา มีชีวิตคู่ที่ดี คุณก็เลยนำชีวิตของคู่ตัวเองที่มีปัญหาเนี่ยไปเปรียบเทียบนะคะ คนเรามีความดีต่างกันนะคะ ยังไงก็ขอให้มองความดีของคู่แล้วก็ตัวคุณนะคะ คุณก็เลยเครียดคิดมากเศร้ากังวลใจแล้วก็มีปัญหาอะไรคุณไม่รับฟังคู่นะ เหมือนกับว่าในบางครั้งคุณเอาแต่ใจตัวเองไม่รับฟังคนอื่นคุณรับฟังแต่ตัวเองนะคะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็มีอีโก้สูงนะง้อคนไม่เป็นนะคะก็เลยกลายเป็นปัญหาขอให้คุณพยายามอย่าเครียดคิดมากแล้วก็พยายามรีแลกซ์ตัวเองนะคะขอให้พยายามผ่อนปลนผ่อนคลายนะคะให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสที่ดีซึ่งกันและกันนะแล้วความรักนั้นจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ไพ่ออราเคิลก็บ่งบอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะคะไม่ว่าจะทางไหนก็ตามนะคะคนรอบข้างพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าบุคคลที่สามนะคะมือที่สาม ก็ให้ระวังด้วยทั้งทัศนคติความคิดของตัวเองด้วยนะคะเหมือนกับว่าจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามานะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงนะคะ ยังไงถ้าคุณ รักคู่หรือว่า ความรักของคุณมีปัญหาก็ขอให้ไปไหว้พระสวดมนต์เข้าวัดปฏิบัติธรรมพากันทำบุญเยอะๆนะคะเพราะว่าบุญกุศลจะหนุนนำให้คุณกลับมามีความรักที่ดีเหมือนเดิมมีความผูกพันมีความหนักแน่นมั่นคงตลอดไปนะคะ คุณสามารถมีความรักที่ยั่งยืนยาวนานได้อย่างแน่นอนนะคะและสุดท้ายคุณก็ได้รับ ความสุขสมหวังประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ แม่หมอก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะคะและเอาใจช่วยนะคะแต่อันเนี้ยเราก็มาดูซิว่าปัญหาต่างๆจะสามารถคลี่คลายไปได้ด้วยดีไหมหรือว่าจะมีอะไรต้องตักเตือนนะคะเรามาดูไพ่สรุปนะคะต้องตักเตือนอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก็จะได้หาทางแก้ไขนะคะเพราะว่าทุกอย่างมีปัญหาและทางออกได้แน่นอนแต่ เพื่อความชัวร์เราก็มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะ ไพ่ใบแรกนะคะสี่เหรียญนะคะ สามถ้วยนะคะ แล้วก็ Temperance นะคะมองว่าความรักของคุณในหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัวนะคะถือว่าความรักของคุณยังอยู่กับที่นะคะยังมีความมั่นคงอยู่นะต่างคนต่างยังมีใจรักกันและมั่นคงนะคะแต่เพียงแค่ว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาหรือมีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่พูดคุยไม่เคลียร์กันนะคะก็เลยกลายเป็นว่า ยังมีความรู้สึกค้างคาใจแต่สุดท้ายแล้วความรักคุณจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นในท้ายที่สุดนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะความรักของคุณยังมีโอกาสที่ดีต่อกันอย่างแน่นอนนะคะแม่หมอก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขความสมหวังนะคะ ถ้าใครชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ